การทำบันไดว่า challenge แล้ว แต่การทำหน้าต่าง challenge ยิ่งกว่า สวัสดีค่ะ อยู่กับโบในผู้หญิงสร้างบ้านน็อคดาวน์ ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ที่โบเคยบอกว่าการทำบันไดเนี่ย challenge มากจนโบรู้สึกท้อแท้เลยทีเดียว เป็นเพราะว่าการทำบันไดนะคะ มีจุดเชื่อมที่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็พวกองศาต่างๆนะคะ เราก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ส่วนในคลิปนี้ก็คือการทำหน้าต่างนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่า challenge กว่ายังไง พร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลย
อย่างแรกที่โบจะทำในวันนี้นะคะ ก็คือทำเฟรมหน้าต่างค่ะ โบเนี่ยจะใช้เหล็กกล่องหนึ่งนิ้วครึ่งคูณหนึ่งนิ้วครึ่งนะคะ มาตัดเป็นเฟรม ซึ่งสิ่งแรกที่ทำให้โบมึนตึ๊บไปเลยก็คือการตัดมุม สี่สิบห้า องศาทุกคน เพราะว่าถ้าเราตัดไม่ดีนะคะ เฟรมของเราก็จะเบี้ยว พี่บูมก็เลยให้เทคนิคมานะคะ ว่าเวลาเราวัดเนี่ยให้เราวัดรอบเสาไปเลย แล้วก็ขีดเส้นไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเส้นมันไปบรรจบกันได้ตรง หมายความว่าเส้นที่เราวัดก็จะตรง ดังนั้นถ้าเราตัดตามเส้นก็จะไม่มีปัญหาแน่นอน และหลังจากที่เราได้ชิ้นส่วนมาครบแล้ว เราก็มาเตรียมจับฉากให้ตรง ซึ่งโบแนะนำค่ะให้ทำบนพื้นเรียบๆนะคะ ไม่งั้นเนี่ยโครงของเราอาจจะบิดได้ ในส่วนต่อมาหลังจากที่เราจับฉากได้ตรงแล้ว เราก็มาทำการเชื่อมติดค่ะ ซึ่งตรงนี้แหละทำให้โบงงอีกเหมือนกันทุกคน เพราะว่าเชื่อมเท่าไหร่นะคะ ก็เชื่อมไม่ได้เหล็กเป็นรูหมดเลย โบก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ถ้าเราเชื่อมเหล็กที่บางลง เราก็ต้องปรับไฟให้เบาลงหรือเปล่า พอทำแบบนั้นแล้วก็ยังไม่สามารถทำได้อีกทุกคน
โบก็เลยไปปรึกษาพี่บูมค่ะ พี่บูมเขาก็ให้คำแนะนำมานะคะ ว่าเราเนี่ยควรปรับไฟสักประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ค่ะ อย่าปรับให้มันอ่อนสุด เพราะเวลาเราปรับอ่อนสุดนะคะ เราก็จะแช่นานขึ้นเพื่อให้มันติด แต่ทีนี้พอแช่นานความร้อนก็เกิดค่ะ เหล็กก็เลยเป็นรู แล้วก็ให้เปลี่ยนวิธีการเชื่อมค่ะ อย่าเชื่อมแบบโครงบ้านนะคะ เพราะเหล็กโครงบ้านเนี่ยมันค่อนข้างหนา เหล็กตัวนี้บาง ให้ใช้วิธีการเชื่อมแปะเชื่อมแปะไปทีละนิดแทน
และพอหลังจากที่โบเปลี่ยนวิธีการเชื่อมไปตามแบบพี่บูมว่านะคะ ก็สามารถเชื่อมได้แล้วค่ะ ซึ่งวิธีนี้นะคะ พอเชื่อมเสร็จเนี่ยลายมันอาจจะออกมาไม่สวยอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะ
แต่ไม่เป็นไรค่ะ ขอให้เราเชื่อมติดไว้ก่อนเป็นอันว่าโอเค ส่วนลายที่ไม่สวยนะคะ เราค่อยมาแก้อีกทีนึง
ซึ่งวิธีการแก้ของโบนะคะ ก็คือเอาลูกหมูมาเจียออกค่ะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะ ซึ่งโบเองเนี่ยก็ไม่ทราบค่ะ ตอนแรกโบเข้าใจว่าลูกหมูเนี่ยคือเครื่องตัดอันเล็กนะคะ แบบเหมือนเครื่องตัดมือถือทุกคน แต่จริงๆแล้วอ่ะมันคือเครื่องเจีย เราก็ต้องเอาเขามาใช้ให้สมหน้าที่เขาซะหน่อยนะคะ ก็คือเจียสิ่งที่ไม่สวยงามออกไปให้หมดเลยค่ะ แต่พอเจียเสร็จแล้วเพื่อนๆจะยังเห็นนะคะ ว่ามันจะยังมีรูมีรอยหรือว่าพื้นที่ที่ไม่เรียบอยู่ วิธีแก้ง่ายมากๆค่ะ ก็คือเอาอะคริลิกซีแลนต์นะคะ มาปาดเก็บงานให้เรียบร้อย ในส่วนต่อมาก็คือการทำวงกบค่ะ ตัวนี้เนี่ยโบจะเลือกเหล็กกล่องสามนิ้วคูณหนึ่งนิ้วครึ่ง แต่โบจะตัดเพียงสามด้านเท่านั้นนะคะ เพราะว่าด้านที่สี่เนี่ยโบจะใช้โครงของตัวบ้านเป็นหนึ่งในวงกบไปเลย โดยการเชื่อมในจุดนี้โบไม่ได้เอาเหล็กสามชิ้นมาเชื่อมติดกันไว้ก่อนนะคะ โบเลือกที่จะนำเหล็กทีละชิ้นเนี่ยขึ้นไปเชื่อมที่หน้างาน และที่โบเลือกแบบนี้นะคะ เป็นเพราะว่าเวลาเราเชื่อมโครงเหล็กเนี่ยมันจะมีการดึงกันเล็กน้อยค่ะ ทำให้อาจจะมีการบิดเบี้ยวของโครง โบต้องการลดโอกาสการบิดเบี้ยวนั่นเอง หลังจากที่โบเชื่อมเส้นบนเส้นล่างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โบเอาเฟรมหน้าต่างมาลองใส่ดูค่ะ เผื่อจะต้องแก้ไขอะไร ในส่วนตรงนี้นะคะ เราควรจะเว้นไว้อย่างน้อยครึ่งเซนค่ะ ระหว่างวงกบกับหน้าต่าง ที่เราต้องเว้นไว้นะคะ เผื่อว่าเวลาเราทาสี ติดบานพับ ติดขอบยางหรืออื่นๆนะคะ มันจะได้มีพื้นที่ แต่ถ้าเกิดเราเว้นมากเกินไป น้ำกับแมลงก็อาจจะเข้าได้เช่นกัน ส่วนความสูงของหน้าต่างนะคะ ระดับมาตรฐานเนี่ย จากพื้นถึงขอบหน้าต่างล่างเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ เซนค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกของเพื่อนๆด้วยนะคะ ว่าเพื่อนๆอยากวางไว้เท่าไหร่ และในส่วนต่อมาก็คือการติดบานพับค่ะ โดยข้างหนึ่งเนี่ยโบจะใช้วิธีการเชื่อมติดไปเลยนะคะ เพราะว่าไม่จำเป็นจะต้องถอดฝั่งนั้น ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ โบก็จะใช้รีเวทแทนสกรู ที่โบเลือกใช้รีเวทเป็นเพราะว่าสกรูเนี่ยจะเหลือหัวไว้นะคะ เวลาปิดบานหน้าต่างมามันจะปิดได้ไม่ค่อยสนิทค่ะ น้ำหรือแมลงอาจจะเข้าได้ และอีกส่วนหนึ่งก็คือเวลาเราใช้สกรูเกลียวปล่อยเนี่ยยิงเหล็กกับเหล็กนะคะ ตัวสกรูเนี่ยมันอาจจะรูดได้ง่ายค่ะ บานที่หนึ่งเสร็จแล้วมาเริ่มบานที่สองกันค่ะ ตัวบานที่สองเนี่ยจะเล็กกว่าแต่ก็ทำงานคล้ายๆกัน ข้อแตกต่างอยู่ที่ว่าตัวนี้นะคะจะเป็นบานฟิกค่ะ ไม่สามารถเปิดได้ โบก็เลยเลือกที่จะประกอบล่างข้างล่างก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็นำขึ้นไปติดบนโครงของบ้าน เพียงเท่านี้นะคะ โครงกรอบหน้าต่างทั้งหมดของโบก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ถ้าถามว่าปัญหาที่เจอในครั้งนี้คืออะไร หนึ่งเดียวเลยคือการเชื่อมค่ะทุกคน และถ้าถามว่าทำไมถึงเชื่อมยากทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ก็เชื่อมมาเยอะแล้ว คือเหล็กที่โบเจอก่อนหน้านี้เป็นเหล็กหนาทั้งหมดนะคะ การเชื่อมเนี่ยมันจะเป็นคนละวิธีการ พอเจอเหล็กบางเนี่ยเอาจริงๆไปไม่เป็นเลยนะตอนแรกเชื่อมอยู่หลายชั่วโมงมากๆก็เชื่อมไม่ได้ พอมาปรับวิธีการตามที่พี่บูมแนะนำนะคะ ก็ทำให้โบสามารถเชื่อมได้ ส่วนทำไมโบถึงทำหน้าต่างเองทำไมไม่ไปซื้อหน้าต่างนะคะ โบจะบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยโบทำหน้าต่างทั้งหมดสามบานทุกคน คือถ้าซื้อเนี่ยมันจะต้องลงทุนอีกเยอะงบน่าจะบานไปอีกเพียบ และถ้าถามว่าการทำหน้าต่างเองเนี่ยมันคุ้มไหมส่วนตัวของโบอ่ะคือมันคุ้มนะทุกคน เพราะว่าโบเนี่ยไม่ได้ต้องซื้อของใหม่เพื่อมาทำนะคะ ของโบเนี่ยมันเป็นของที่เหลือๆอยู่แล้วก็เอามาประกอบร่างกายเป็นหน้าต่าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ หน้าต่างก็ยังมีอีกหลายแบบให้เพื่อนๆสามารถไปเลือกดูกันได้ตามความเหมาะสมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรอบไม้โครงเหล็กอลูมิเนียมเอ่อแผ่นโพลีเหมือนที่โบทำหรือเป็นแผ่นกระจกหรือแค่มุ้งธรรมดา อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับหน้างานของเพื่อนๆได้เลย ส่วนในคลิปหน้าเดี๋ยวโบจะมาเก็บงานของหน้าต่างให้เสร็จ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้โบด้วย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ตอนนี้บ้านเนี่ยไปไกลกว่าคลิปยาวที่โบตัดไว้ซะอีก ยังไงก็อย่าลืมตามกันให้จบซีรีส์นะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย